คุณผู้ชมค่ะล่าสุดไทยรัฐทีวีสื่อใหญ่ลงข่าวอุ๋งอิ๋งแล้วค่ะ มาลัย สี่จุดเจ็ด ล้าน ที่สำคัญไม่ได้มีแค่ไทยรัฐมีอีจันบันเทิงเอ้ยไม่ใช่อีจันบันเทิงอีจันใหญ่อีจันใหญ่เลยนะคะที่ตีข่าวอุ๋งอิ๋งนะคะข้อความประมาณว่าปังจริงค่ะอุ๋งอิ๋งฟีเวอร์ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนเดียวรับมาลัยรวมกว่า สี่จุดเจ็ด ล้านบาทขึ้นแท่นมาลัยอันดับหนึ่ง เฮ้อเฮ้อเฮ้อ คือทุกคนค่ะ วันนั้นน่ะคือหนูอะ เห็นข้อความใช่ปะที่พี่ๆมาพิมพ์กันแล้วหลายๆคนพูดว่า สี่จุดเจ็ด ล้านหนูก็เลยทำข่าวลงเลยว่า สี่จุดเจ็ด ล้านแต่สุดท้ายแล้วแต่ตัวเลขอะ มันอาจจะสูงกว่านั้นหรือว่ามันจะแต่ดิฉันว่าไม่มีทางต่ำกว่านั้นคือทีเนี้ยตอนนี้กำลังมานั่งคิดทบทวนกับตัวเองว่า มึงมึงทำข่าวอันคนแรกเลยนะแล้วข่าวอ่ะมาจากแฟนคลับที่แฟนคลับบอก ก็เลยกลัวว่า ในแง่ของการกรองข่าวอ่ะมันถูกต้องไหม แต่ใดๆสุดท้ายแล้วแต่ดิฉันเชื่อว่ายังไงอ่ะมันเยอะกว่านั้นแน่นอนแต่คือตอนเนี้ยกำลังคิดอยู่ว่าเวลาสื่อใหญ่เอาไปลงอ่ะเขาก็ต้องมีการสกรีนกันประมาณหนึ่งเนาะซึ่งในมุมของเราอ่ะเราเชื่อว่ายังไงอ่ะเกินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วดิฉันไม่มีอะไรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในคนในคนใน สี่จุดเจ็ด ล้านนะคะแฟนคลับบอกมานะคะดิฉันบอกพูดจริงๆว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วแต่ตัวเลขมันจะเท่าไหร่ก็ตามอ่ะมันคือการชื่นชมในเด็กผู้หญิงคนนี้เนาะแล้วก็หลายๆสื่อค่ะได้ appreciate ในตัวน้องอะค่ะแล้วก็ได้นำข่าวน้องไปตีข่าวแล้วก็ถือว่าเป็นสื่อใหญ่ระดับประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นอีจันก็ตามหรือว่าเป็นไทยรัฐก็ตามเนาะซึ่งเป็นข่าวเย็นด้วยที่สำคัญนะคะก็เลยต้องบอกว่าเออหลายๆคนเนี่ยเชื่อว่า เล็งเห็นค่ะในศักยภาพของเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนให้ความสนใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีค่ะสุดท้ายแล้วแต่นะหนูอยากจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าตัวเลขเท่าไหร่ไม่สำคัญแต่ ไอ้ที่ห้อยท้ายตอนหลังที่ว่าขึ้นแท่นมาลัยอันดับหนึ่งมาลับอันดับหนึ่งจริงนะคะตัวเลข สี่จุดเจ็ด ล้านหรือเปล่าไม่รู้หรือยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าใดๆแล้ว ขึ้นแท่นมาลัยอันดับหนึ่งค่ะณชั่วโมงนี้นะคะสำหรับหมอลำนะคะแล้วก็เป็นนางเอกหมอลำนะคะที่ที่ที่ปังจริงๆเนอะแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีดีกว่าสาระสำคัญคืออยู่ที่ว่าเราแสดงความยินดีกับน้องยังไงเพราะเราเองก็ตื่นเต้นอีฉันเล่าข่าวตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้น้องดีกว่าค่ะแล้วก็เชื่อว่านี่แหละคืออีกหนึ่งข่าวในการนำเสนอเพื่อที่จะช่วยกันพลิกค่ะให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วหมอลำไทยมันไปได้ไกลในระดับโลก ยิ่งสนับสนุนข่าวยิ่งสื่อหลักได้เห็น ยิ่งทุกๆคนได้เห็น เชื่อสิว่าเดี๋ยวนักข่าวต่างประเทศก็มา เชื่อหนูอีกไม่นานนักข่าวต่างประเทศนำข่าวอุ๋งอิ๋งไปเผยแพร่ในในแบบระดับโลก worldwide แน่นอนว่านี่คือศิลปินอะไรที่เป็น traditional Thailand ด้วย Hello hello come on come on I want to tell you reporter in the B B C and C N N and everywhere I want to tell you we have a singer singer in a หมอลำ Thai traditional in Thailand very good one day uh for her in a close festival uh he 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 get the money from the fan club about ประมาณประมาณประมาณ about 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 four million seven four million seven you come to Thailand and bring her new to around the world นะ go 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 มามา come on come on B B C and C N N come on come on come on อยากให้ทุกคนได้รู้ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ชาวต่างชาติได้เห็นว่านี่คือความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ หมอลำไทยที่ใครคิดว่าอาจจะเก่าไป อาจจะถูกหลงลืมไป หรือความเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยที่หลายๆคนหลงลืมไปวันนี้ค่ะ กลับมา fever ในระดับประเทศแล้ว ขอแสดงความยินดีกับลูกสาวของดิฉันด้วยนะคะอุ้ยรัตนพลเป็นแม่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการ support และก็การติดตามขอบคุณค่ะ